พี่น้องครับ
ลูกใคร
หลังจากเขาเบิงแม่สาวน้อยไปนะครับ มาเบิงมาเบิงนุ่มน้อยนะครับ นุ่มน้อยตัวนี้เป็นนุ่มน้อยดาวรุ่งนะครับสไตล์สายประกวดนะครับเบิงเขา เบิงเขาครับ เอาเบิงเขา อ่าพี่อายุอายุตอนนี้หลายปานใดพี่นี่
สองปีมันบ่สองปีไหม
ได้สองปีแล้วครับ อ๋อยังบอลถึงเลยครับยังบอลถึงสองปี นะครับนี่ อายุยังบ่ถึงสองปีเลยพี่น้องครับยี่สิบยี่สิบยี่สิบเดือน ยี่สิบเอ็ดเดือนนะครับนี่อย่างเนี้ยเมืองเมืองไทยเมืองไทย ป๊าดเราเป็นลูกแม่ได้ไง
อยู่ดีๆลูกอยู่ดีๆลูกแม่ปาย
แม่ปลาย
จ้า
แม่ปลายแถวไทยแม่แรกกันบ่
จ้า
ป๊าด
ลูกแม่ปาย
บ้านนี่พ่อเราเป็นตัวใด
พ่อตัวใดก๊อกพ่อตัวใด บิ๊กอุทัย
อ๋อลูกบิ๊กอุทัยบ่นี่
จ้า
อู้นะครับนี่ ลูกบิ๊กอุทัยพี่น้องครับเห็นบ่
อยู่ดีๆลูกอยู่ดีๆ
นี่เป็นจังได ความสูงร้อยสี่สิบห้าเอ้ยผมวัดว่าหัน
ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้านะครับอายุแค่อ่ายี่สิบเอ็ดเดือนนะครับลูกบิ๊กอุทัย นี่ บัตรที่นี่ราคาเปิดเท่าไหร่เอ้ย
เปิดสองแสนจ้า
เปิดสองแสนสองแสนนี่เป็นราคาต่อเนาะ
จ้า จ้า
เอาเปิดไปอยู่สิพี่น้องครับเราซื้ออย่าง
อัน เจ้าผู้ดิน
เจ้าผู้ดินอ้าวเจ้าผู้ดินพี่น้องครับพี่น้องผู้ใดสนใจแต่ท้ายรายการผมจะใส่เบอร์ไว้ยังโทรทักถามนะครับติดต่อราคาต่อรองราคาตัวนี้ซื้อว่าเจ้าผู้ดิน
เจ้าภูดิน
อ้าวลูกแม่ปลายแม่นว่าพี่
จ้า ลูกแม่ปลาย
อ้าวจูงรถไปพี่จูงรถยางบ้านนี่
มาลูกมา
หน้าอกอุ้ยจูงรถยางนะพี่จูงรถยางไป
มาลูกมามา
เออไปลูกไป โอ้โห สายประกวดพี่น้องครับพุ่นเด็ดเด็ดมือนี่สายประกวดพุ่น เห็นบ่ คักอีหลี เอาพี่น้องครับหลังจากเบิงนุ่มน้อยตัวนั้นไปนะครับนี่อีกหนึ่งนุ่มน้อยนะครับ นุ่มน้อยนี่เป็นลูกตัวใดพี่
ลูกสองจ้า
ลูกลูก
ลูก ตบ
ลูก
ถามแม่ก็ถามพ่อจ้า
พอแล้วนะ
พ่อลูกภูเขาไฟบ่
พอเป็นพอภูเขาไฟเป็นบ่ครับ
ภูเขาไฟจ้า จ้า
แม่ละบาดนี่
แม่ลูกแม่สองจ้า
ลูกแม่สองเนาะ
จ้า
เอาพี่น้องครับอายุตอนนี้ครับพี่
พอท่านนี่พ่อสองปีจ้ะ
บอลเด็กพ่อสองปีปี
ปี
ปี ปีปีไม่ ปีสิมาพุ่นบ่โอ้เหลืออีกตั้งหลาย
ปีไม่
นะครับอีกหลายเดือนพี่น้องครับเจ้าสิพ่อสองปี นะครับเราซื้ออย่างเงี้ย
องค์จ้ะ
เราซื้อเจ้าองค์ เราอ่างไงเลยใส่ซื้อองค์เลยพูดล่ะเจ้าองค์พี่น้องครับพูดเห็นบ่ นี่อีกหนึ่งโต นี่นี่เห็นบ่ นี่ สูงร้อยสี่สิบครับตัวนี้ผมวัดนี่เป๊ะเลยนะครับมาตรฐานสายประกวดย่างได้ตอนนี้บ่เกินร้อยสี่สิบนะครับหน้าเขาอัตลักษณ์ดีเขาสมุดอ่าหน้าอกใหญ่กว้างตัวนี้เปิดหลายปานใดพี่
เปิดแสนกว่าจ้ะ
อ๋อ ขีดกลัว
จ้า
เอามาต่อเอาเนาะเอ้ยเนาะ
จ้า
มาคุยกันเอาอยากได้ราคาเท่าใดก็จะมาคุยกันเอาพุ่นเบิ้งเล็บ เบิ้งหน้าอกเบิ้งขาลูกภูเขาไฟครับพี่น้องครับเจ้าองค์ ซื้อเรานะครับเอาจูง จูงเรานาไปเราไทยมากเลยจูงเขาคอกไหมเห็นแล้วยัง
มามามาลูกมามา
ไปลูกไป ไปย่างย่างย่างไปเบิ้งลูกย่างย่าง ไปลูกไปอุ้ยพุ่นเห็นบ่ เงาหางบักเกด้วยหางดกลามงามขนาดนะครับพุ่น เอา บาดนี้มาเบิ่งแม่บอกไง จัมโบ้ในฟาร์มนะครับ ตัวนี้เราซื้ออย่างพี่
แม่ทราย
แม่ทรายนี่
แม่ทรายเงิน
นี่บอกแม่ทรายเงิน
จ้า
ปาดหนึ่งตอนนี้เราท้องบ่พี่
ยังจ้ายัง
อ่าบอนท้องบ่ตอนนี้ โอ้ยพี่น้องครับจะเป็นไงคักไงอุบาท ร้อยห้าสิบกว่าพี่น้องครับรีบเลยควายตัวนี้เบิ่ง พูดล่ะ เคยมีคนมาขอถามบ่พี่เคยมีคนมาขอปั่นบ่ มี โอ้แต่ตาพ่อใหญ่ไหวอยู่โอ้ย พูดล่ะเบิ่งเบิ่งหาง เบิ่ง นี่นี่หอดหม่องเลย นะครับได้เห็นกันเต็มคลิปเลยนะครับพูด ป๊าด โอ้ ตัวนี้พี่น้องจะได้ปั่นมานอนี่เหรอ เออ ปั่นมา มาเบิ่งเอาอยู่เนาะ มาฮอดคอกมาฮอดคอกมาเบิ่งเอาอยู่คอกโลด เอาจูงเรายางไปเอ้ยจูงเรายางไปเลยให้เรายางเพิ่นเบิ่ง ไปลูกไป ไปลูกไป ปาดกล้วยจะได้มาใหญ่เขาเทียบว่าเป็นกล้วยเถิกพี่น้องพุ่นเกือบตันพุ่นนี่พี่น้องพุ่น โอ้ยใหญ่คัก อุ้ย พี่น้องครับหลังจากเขาเบิง หนุ่มน้อยไปนะครับเขากับมาเบิงแม่สาวน้อยนะครับสวยทุกเม็ดกล้วยตัวนี้ขาวจานพานหน้าตาดีตนโตดี ตัวนี้เป็นลูกตัวใดพี่
ลูกเจ้าสั้นจ้า
ลูกเจ้าสั้น บู๊ยเจ้าสั้นขอนแก่นนี่บ่
จ้า
ฟาดอายุตอนนี้พี่
ประท่านนี่พ่อสามปีจ้า
สองปีกว่า
สองปีครัวจ้า
หันทับบ่
ยังจ้าท่านนี่ทับ
อ๋อยังบ่หันทับเนาะ
จ้า
เบิงเบิงต้นโตพี่น้องนะครับเบิงแข้งขาเบิงท้ายเบิงคุ้มเง่าสมุดท้ายหางอุ้ยดกลาม
อยู่ดีๆลูกอยู่ดี
นะครับหางดกลามตัวนี้เราซื้ออย่างเลย เออ
แล้วซื้อยังก่อน
โตเราซื้ออย่างนี่
เอิ้นตะฮ้อนฮ้อน
ลูก เออแต่แม่ฮ้อนลูกเจ้าสั้นบ่
จ้า
เออแม่ฮ้อนลูกเจ้าสั้นแม่ก็อยู่ในนี่เนาะ
จ้าแม่ก็อยู่นี่จ้า
เอาแม่ก็อยู่ในนี่ ความสูงผมวัดวังหันนี่ ร้อย สี่สิบบวกนะครับร้อยสี่สิบบวก เกือบเกือบสี่สิบห้านะครับ ตอนนี้ราคาไม่ในใจวะพี่
มีจ้าแต่ว่าหันบ่ท่านได้เปิดจ้า
อ๋อ อ่าคุยกัน
หลัง
คุยกันหลังหลังคอกเลย
หลังคอกจ้า
เอ อเน้นเน้นมาเบิ่งคอกวันเถอะ
จ้า
ทุกโกเนาะเน้นมาเบิ่งคอกง่ายๆนะครับเอา สุดท้ายพี่บ้านนี่สุดท้ายอยากให้พี่นี่บอกซื้อบ้าน เอ่อตำบลอำเภอ หลักกระเบือโทรศัพท์ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เบื้องต้นอยากมาเด่นน้ำอยากมาสอบถามราคาควายน้ำให้พี่บอกนะครับ
อยู่บ้านโนนวิเศษจ้า
ครับ
บ้านโนนวิเศษ
ตำบล
ตำบลโนนบุรี
อ่าอำเภอพี่บัน
อำเภอสะสะขัน จังหวัดกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ เอาเบอร์โทรพี่บัตรเบอร์โทร
เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเจ็ด
ครับ
เก้าแปดหนึ่งเจ็ด
เอาเก้ยังครับ เก้แหลมเนาะ
จ้า
เอาตอนนี้เบอร์โทรขึ้นหน้าจอเรียบร้อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดสนใจนะครับมักควายตัวเด็ดที่ไทยมานะครับอยากติดต่อสอบถามราคากับพี่แหลมก็ติดต่อสอบถามได้นะครับกับราคาต่อรองเมื่อนี้ต้องขอขอบคุณพี่แหลมและก็ทีมงานและก็พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศที่เบิ่งรายการสดๆตอนนี้สุดท้ายให้โซกๆมันๆเด้อ
จ้า
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ